เพื่อนๆครับวันนี้เอาของหายากมาให้ดูนะครับเพื่อนๆรูปต้นแบบนางน้องนะครับมีแผ่นเงินจานนะครับเพื่อนๆทำมาแค่2ใบนะครับเพื่อนๆ แผ่นเงินจานดอกไม้เสกผ้าห่อศพ เชือกมัดตาสังของนางน้องแต่เดิมนะครับเศษเถ้ากระดูกนะครับ ปิดทองเปลวเจิมด้วยผงยาแดงมีแค่2ใบนะครับของครูโอมนะครับใบหนึ่งไปอยู่ที่สิงคโปร์แล้วนะครับมีคนเช่าไปแล้วนะครับอีกใบอยู่ที่ผมนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นสมบัตินะครับสมบัติสืบทอดมานะครับครูโอมก็ได้มาจากอาจารย์ท่านอีกทีนะครับแล้วก็มาทำนะครับมีแค่2ใบนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็เช่ามาอีกทีนึงนะครับ นางน้องนะครับประวัตินางน้องเพื่อนๆก็คงรู้แล้วเนาะตายพายนะนางน้องเนาะ เป็นพายที่ มีดวงจิตนะเพื่อนๆนะรูปต้นแบบจริงๆ ที่ใบหนึ่งเคยลงกันบ่อยๆที่ด้านหลังมีเกศานางน้องใบหนึ่งขายไป 2-3 หมื่นนะเพื่อนๆนะขายชาวต่างชาติไปนะอันนี้เป็นของครูโอมนะครับทำแค่2ใบนะครับเพื่อนๆเอามาให้ได้ดูกันนะครับเพื่อนๆครับ นะครับเรียกเชิญดวงจิตอย่างดีนะครับดอกไม้เสกผ้าห่อศพเชือกมัดตาสังเศษเถ้ากระดูกเพื่อนๆเห็นไหมครับขาวๆนะครับเป็นก้อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับเรียกดวงจิตเรียกดวงใจนางน้องมานะครับผงยาแดงนะครับแบบล้านนานะครับเพื่อนๆมีแค่2ใบนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจก็ มนสมุทรสาครนะครับ 0922671833 นะครับทีแรกว่าจะไปใช้ก็เอาไปใช้นะครับแต่ถ้าได้ราคาดีก็คุยกันนะครับเพื่อนๆนะของมีแค่2ใบนะครับไปสิงคโปร์แล้วใบหนึ่งก็เท่ากับเหลืออยู่ที่นี่แค่ใบเดียวนะครับเพื่อนๆนะ ใบเดียวคงไม่ใช่แค่หลักร้อยนะเพื่อนนะราคาตามความจริงนะเพื่อนๆนะ นะครับ ผมก็เอาเงินไปเช่ามาอีกทีนะคะเพื่อนๆถ้ามันได้ราคามันเหมาะสมมันก็โอเคนะคะเพื่อนๆอันไหนถ้ามันเป็นราคาที่เหมาะสมมันคุยกันได้หมดนะครับเพื่อนๆราคาหักคอไม่เอานะครับเพื่อน นะครับผมก็มีทุนผมก็ต้องเดินต่อนะเพื่อนๆนะ อยากได้แต่ไม่สู้ราคาก็ต้องเก็บความอยากได้นั้นต่อไปนะครับเพื่อนๆให้มันห่วงหาอาทรอยู่ในใจเพื่อนๆนะแต่จะไม่ได้ครอบครองนะครับเพื่อนโอเคนะครับผมครับมนสมุทรสาคร 0922671833 ครับผมครับ